ไม่ขาอยู่ที่เดิมขาอยู่ที่เดิม
จะออกไปแต่ขอบฟ้า
เออโยโยไปเออไปโยโยเออเหวเหวเออ
วันนี้เราอยู่ในงานเฮ้อ
เราจะมาเล่นโมราเรียกชื่อกัน
โมลา
โบราณ
สรุปเรียกว่าอะไร
ไม่รู้
มันเรียกว่าอะไร
ถามคนดูดิ
ใครรู้ช่วยคอมเมนต์หน่อยมันเรียกว่าโบลาโบลาใช่ปะโบลาโบลาโบลาโบราณดิโบราณด้วย
สักอย่างอ่ะนั่นแหละสักอย่าง
มันเรียกว่าอะไรไม่รู้อะ
คอมเมนต์ใต้
ฝากคอมเมนต์บอกพวกเราด้วยว่ามันเรียกว่าอะไร
แล้วก็ท้ายท้ายคลิปแพ้โดนอะไร
โดนทำโทษ โดนทำโทษอีกแล้วไอ้เหี้ยโดนทำโทษทุกคลิปเลย
ทุกคลิปเลยเหี้ย
โอเคไปดูกัน
ไป
ปวดแรปเตอร์
ไม่ใช่
โมลาเรียกชื่อ รอบแรก เริ่ม แว่น
เทน
เฮ้ยจับได้เลย
ไม่จับไม่จับ
ปั๊บ
โอ้ยจริง
ไป
ปัง
หยุด อัดจ้า ฮะไม่ก็เด้งสองครั้งหยุดได้ วาวเลยนะ
จะเอาอะไรก็เบาๆนะ
ได้
ว้ายบอกเลยหนึ่งกระทง บอกเลยหนึ่งกระทง
ไอ้เทน
หยุด
เอา
เตะ
เตะเตะ
เอาหนึ่งกระทง หนึ่งกระทงไอ้สัตว์เล่นลูกบอลใครไว้โยนบ้าเปล่า
ไอ้เทนหนึ่งกระทงสองหนึ่งกระทง
แล้วแล้วกูโดนแล้วเหรอ เด้งสองที
ไอ้พวกนี้ไม่ฟังกติกา
พวกนี้ไม่เคยเล่นตอนเด็ก
อะไรโรงเรียนนะ
ไม่ได้พูดสินะสิ
บริบูรณ์แฟมิลี่ ไอ้ท็อป
หยุดถูกป่ะ
ไม่หลบหลังกูไอ้สัตว์ร้ายกา
นี่พวกเหลี่ยมจัดเลยด้วยไอ้มา ไอ้บอล
ไอ้แว่น
หนึ่ง ไอ้ตัง หนึ่งไอ้บอล หนึ่งสอง
หยุดนะ ร้อยโอกาสนี้ไม่พลาด
วางเตะได้นะไอ้บอลวางเตะก็ได้เหมือนกัน
เอาวางเตะได้เอา
ได้ได้เหมือนกัน
เออแบบนี้ไม่พลาด
เตะกระเป๋าเตะกระเป๋าเตะกระเป๋า
เออ
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า โอหัง แน่จริงก็เข้ามา
ต้องเอา
พวกพวกเลยเหรอเนี่ย
เออนู่นไปยืนรอแท่นเลยมึงไปยืนรอแท่นเลย
ไปรอ
เออท่านมหาท่านมหา ฟ้อง
หยุดรอตกไอ้สัตว์ที่นี่รอบอลตก
เยอะ
เหี้ย
กี่กระทงนั้นหนู
ไอ้ตังหนึ่งกระทงแล้ว
วาง ฮะ
ไปสองกระทงเหมือนกันเลยใครใครไม่ดีกระทงนะ
ไปไปกับกูไปกับกูไปกับกู
ตอนนี้เราหาอีกสองคนที่จะไปขึ้นแท่นเพื่อจะโดน
เจอไหมเจอมาคนนึง
ทำโทษใช่
โอเคที่ใคร
ตอนนี้ใครมีกระทงแล้วบ้างพวกเรา
เออใครมีกระทง
ไอบอลมี
เฮ้ยกูไม่มี
ใช่เปล่า
ไม่มีใช่ไม่มีไม่มี
อ่ะ ไอเดนมีหนึ่งทางมีเปล่า
อ่ะฟุกอ่ะ
กูไม่มี
กูก็ไม่มีกูเตะโดนกูเตะโดนเออมึงอ่ะเอ้ากูพูดดังดิ
โอเค
ไอ้วี ไอ้เทน ปุ๊ก
หยุด
เฮ้ยมึงไม่เกี่ยว
ไอ้ตังเฮ้ยอะไรอะอะไรอะ
เฮ้ยเฮ้ยดุกดิกดิ
เรามีหนึ่งกระทงยัง ไอ้ตังหนึ่งกระทง ไอ้ตังหนึ่งกระทงแล้ว
เฮ้ย ถึงแขนแขน
ไอ้บอล
ยศเอา
โอ้ย
ไอ้ออกนอกวงก็น่ะ
เฮ้ยโน่ระวังหรือเปล่า
มันดันกูอ่ะไอ้แม่ดันกูอ่ะ
ยัง
กรรมการ
เออกรรมการอยู่ไหนอ่ากรรมการอยู่โน่น
ออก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 
ออก งั้นก็ไม่กินกระทงใช่ไหม
หนึ่งกระทงไอ้พวกก็หนึ่งกระทงแล้วตอนนี้นะ
โอเค โอเคแล้วแล้วแล้วผมได้เตะอยู่ไหมเตะได้ด้วยอ่าโอเคหนึ่งกระทงแล้วปุ๊บมา
ไอ้บอลนะไม่นี่นี่ส่งผลเข้าตัวเองนะ
ไปส่งผลหรอกมึงชนะกู
ถ้ามึงเตะไม่โดนอ่ะ
มึงจุดโทษชนะกู ว้าว
ไม่ขาอยู่ที่เดิมขาอยู่ที่เดิม
ไม่เป็นไรก็แค่หนึ่งกระทงก็หนึ่งกระทงไหวไหวอยู่แล้วฮะ
จะออกไปแต่ขอบฟ้า
ออก
ออกวงอย่างนี้โดน
หนึ่งกระทงหนึ่งกระทง
ไม่มึงอยู่ตรงนู้นมึงอยู่ตรงนู้น
เห็น
เฮ้ยออกว่า วี อาร์ วี อาร์ กล้องไปครับ วี อาร์ ครับ ออกที่อะไร
ดูข้างหลังดูข้างหลัง
เนี่ยเนี่ยมึงดูปุ่มเนี่ยปุ่มเห็นไหม
ถือว่าออกครับผมถือว่าออกโดนกระทง ปุ่มเลยเส้นมึงดูมึงดูปุ่มเลยเส้นอ้าวเลยเลยนะ
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอเค
กระทงเดียว อ้าว
ขาห้ามขยับนะ
ไอ้บุ๊กไม่โดนเข้าตัวเองนะ
อ๋อ
เบรกกูแน่นโทษที หายแล้ว นี่ไง
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงดูกล้องก่อนโดนบ้างเมื่อกี้โดนบ้าง
โอ้โห
มึงยังต้องดูอีกเหรอไอ้บอล
เดี๋ยว replay ไงโดนไหม
มานี่เลย
อ่ะ
ขึ้นแท่น
โอ้ย
คนเดียวคือต้องการอีกคนนึงใครมีกระทงมั่งในพวกเราอันนี้คนละหนึ่งหมดแล้วใช่ไหมใช่ เดี๋ยวดิว่าแล้วมาแสบๆนี่ แว่น
เอา แม่งกูขายปุ๊บได้มึงเป็นอะไร มึงเป็นอะไร
ถ้าไม่โดนมึงขึ้นเองนะเอานี่เอา
ผมยัง
เสียใจด้วยเพื่อนนะ
เป็นไรบ้าง
เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิด
ไอ้แว่นบาดเจ็บ
อะไรไหนมาดูมาดู
ไอ้แว่นบาดเจ็บ
ไหนมาดู
เฮ้ยมีกล้องไหน
เฮ้ย
อุ้ย
หู
ไม่จะถึง
อุ้ยโอ้โห
ต่อไปนะครับจะเป็นการทำโทษผู้แพ้คนที่อ่อนในเรื่องของการเล่นเกมนะครับ
และและพวกที่อ่อนมีใครบ้าง
แล้วเดี๋ยวผมจะเป็นคนยิงเอง
อะไรเนี่ยไม่มึงมาทำไมขึ้นแทน
มึงไปขึ้นแท่นดิ
มีไอ้ฟองครับไอ้ฟองไอ้แว่นไอ้ต๊อบและอีกคนนึงนะครับเป็นตัวตึงเรื่องฟุตบอลส่งมาจาก
โรงเรียนบริบูรณ์ศิลป์รังสิต เอาไม่เอากูกูกูเล่นเก่งตอนอยู่บริบูรณ์ศิลป์รังสิตใครๆก็รู้จัก
แต่แพ้ทุกเกมเลยนะช่วงเนี้ย
อืม
อ๋อ
ไม่ดีมันในกู้อะไรกู้
มาเดี๋ยวเราไปทำโทษไอ้พวกกระจอกกันอันนี้คือบ
ทโทษของผู้แพ้
ที่จะต้องโดนเรา
ในวันนี้
ในวันนี้อะไร
แล้วพวกเราจะเตะบอลอัดมัน
โอ้โหดูมันพูดโอ้โหดูมันพูดเข้า
หยาบไหม
สุดๆเดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้ว่าคอขาดเป็นไงนั่นแหละ
บอลหรือที่อะไรคอขาดแน่ ไปเร็ว
ไปไป
ไปดูกัน หันหลังหันหลังหันหลัง
ฟุตบอล
หันหลัง บอกให้หันหลัง เราเริ่มกันเลย หันหลังหันหน้าไปนู้นนี่เริ่มเลยเพื่อน
เฮ้ยเดี๋ยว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 หยุดกันหยุดกันหยุดกัน เฮ้ยมึงเป็นไรอ่ะ เป็นอะไร
แดงไหม แดงไหม
โอ๊ย
แดงไหม
โดนอะไรอ่ะ
ตอนแรกพูดว่าอะไรนะบอลบี้
บอลบริบูรณ์
เจ็บเลยแกวกติ้ง
เย้เลย
บอลบริบูรณ์นั่งไม่เจ็บหรอกไอ้เหี้ยตัวตึงรังสิตพูดแค่นี้
อย่าทิ้งกล้องอย่าทิ้งกล้อง
เออทิ้งอะไร
ไม่มึงคุยกับคนดูดิควายเอ้ย
พอแล้ว ก็จบไปแล้วครับสำหรับคลิปของเราในอาทิตย์นี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่ง
กุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง
แล้วก็ คอมเมนต์มาหาพวกเราเยอะๆนะครับเราอ่านคอมเมนต์กันทุกคอมเมนต์
ใช่ไอคอมเมนต์ว่าพี่ฟุกไปไหนพี่ฟุกไปไหนพี่ฟุกมาแล้ว
ใช่ครับพี่มาแล้วครับน้อง เนี่ยจุ๊บด้วย
จุ๊บ
สุดท้ายนี้ฝากอะไร
สุดท้ายนี้ครับขอขอบคุณ
ขอขอบคุณ
ผู้สนับสนุนสถานที่ของเรานั่นก็คือ U Sport Arena ครับ แล้วก็อยู่ที่คลองหกธัญบุรีครับใครอยู่ใกล้ๆละแวกนี้ก็มาใช้บริการได้ครับ
ครับผมอ่า
แล้วก็อุปกรณ์
อุปกรณ์ดี
อุปกรณ์ดีๆต่างๆ มากมายที่ให้เรามายืมใช้กันในวันนี้ครับจาก ที เอส Academy ขอบคุณมากครับแล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าครับ
ๆสำหรับวันนี้
ขอตัวเอางี้ว่ะ
อ่ะเอาไง
เราเอาคอนเซปต์เดิม
คอนเซ็ปต์
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพขอบคุณครับ